ไว้เนี่ยนะคะ
ส่วนรถแท็กซี่
ค่ะมีข่าวดีเหมือนกันกับเขาเหมือนกันเหรอคะ
รถแท็กซี่ รถแท็กซี่วันนี้ล่าสุดนะคณะรัฐมนตรีก็อนุมัติที่จะเพิ่มเวลาในการใช้รถแท็กซี่จาก 9 ปีเป็น 12 ปี
ค่ะ
นะจะมีการออกเป็น ร่างกฎกระทรวงว่าได้รถยนต์รับจ้างบรรทุกคนโดยสารไม่เกิน 7 คนฉบับที่พศเนี่ยขยายอายุการใช้งานรถแท็กซี่
ค่ะ
จาก
จากเดิมเนี่ยเขา9 ปีให้ 9 ปี
9 เป็น 12 ปี
ขยายให้เป็น 12 ปี ก็คือขยายให้ไปอีก 3 ปีถูกไหมคะ
ถูกต้องถูกต้องแต่ว่าก็มีเงื่อนไขว่าขอให้มีการตรวจสภาพปีละ4 ครั้ง
สำหรับรถที่ 9 ปีขึ้นไปแล้ว
ถูกต้องถูกต้อง
คุณจะต้องตรวจสภาพ
คือก่อนหน้านี้มันเข้าครม.ไปรอบแล้วมันเกิดข้อติดขัด จากทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
เขาก็กลัวว่ามันจะเป็นผลกระทบมลภาวะมลพิษอะไรเงี้ยก็ดึงกันไปดึงกันมาเอาว่าสุดท้ายเป็นอย่างนี้
ค่ะ
นะ เท่าที่เขาเล่าให้ฟังนะรถแท็กซี่ที่ครบ 9 ปีหรือจะครบ 9 ปีหรือครบแล้วอะไรประมาณนี้ที่จะ ได้ประโยชน์จริงๆเนี่ย
ค่ะ
ประมาณ 4,000 คัน 4,111 คัน
แต่จริงๆที่มีอยู่ในระบบนี้ประมาณ 80,000 คน
ประ มาณ 80,000 กว่า 80,000 เกินที่จริงก็เกิน
เกินใช่ไหมคะ
เกินแต่ว่าตัวเลขประมาณเนี้ย 80,000 กว่าคันแต่ว่ามันก็จะมีอายุ 1-3 ปี 4-8 ปีอะไรต่ออะไรพวกนี้เขามีรายละเอียดนะแต่ว่าเอาเฉพาะที่ครบกำหนดแล้วเนี่ย
ค่ะ
ประมาณ 4,000 กว่าคันก็จะได้อานิสงส์จากตรงนี้แล้วก็คันอื่นที่ครบในปีหน้าก็จะทยอยไป
ค่ะ
นะอันนี้ก็ถือว่าจบ